สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานชายอิสระ Channel ครับ เอา สามอ้อยครับ ที่แล้วแหละ เก็บงานครับมื้อนี้ คนตัดแล้วเมื่อวานนี่ครับ แต่ว่าสิรุ่นว่าสิเบิดรถบ่ สิเบิดบ่ สิเหลือก็สิเหลือกระเทินครับ ก็สิได้อยู่บางสองร้อยนะครับ สิบสามไร่ ปีก่อนนี่ได้ สองร้อยตันครับ บรุษบ่เกินนี่แหละครับ คนเทียบเฮาแล้วผู้ผู้เดียวครับมื้อนี้ อีกผู้หนึ่งติดภารกิจ เหลือสองฝ่าย ฝากผมก็ฝากพี่ ที่เตรียมรถแล้วครับยังแล้วก็ได้เครื่อง โอ้ยเขียวๆเลย สดๆเลยครับเมื่อวานนี่ อ่ะเครื่องดื่มให้เพิ่นก่อน ส่วนทั้งลุมอย่างง้อเนี่ยจังหน่อย ก้อยขีบครับขีบเร็วบ่ได้ลำเลียงบ่ทัน คนเทียบว่าเบิด โอ้เราจะฝากสิ สิเครื่องรถแล้ว เอาอ้อยงอมาแล้วครับ อ้อยงอใส่หนาในกล่องจังหน่อยใส่เข้าไปในกล่อง ออกุ้งเผา หันตามไล่เหรอครับ เออ สูบคอยใช่เลย กลับมาเท่าน้อยครับ กำใหญ่แล้วมันจัดเนี่ยอยู่กับนอตตี้บาร์เบอร์ อ่ะ มาชมบรรยากาศทั้งรถครับ กำลังยำยังไงเลย นอตตี้บาร์เบอร์มือเดียวครับ ครับนั่งอยู่ หนึ่งสองสามสี่หาหกแถว ส่วนนี้เบิร์ดแล้ว อ่ะก็ที่สวดก็ดีแหละ เอาทีเนาะ พอดีสวดเปกไปจังเนาะ ก็เหลือเหลือกระเทินนะแต่ว่าเต็มเปกนี่ เหลือวัง สองตันนี่บ่หรือตันสองตันนี่เนาะ ส่วนลุมอย่างห่างอยู่ ใส่เปิมมันนี้แล้วอะ เป็นจังเป็นยังก็จังว่าน็อตตี้มือเดียวตัด ฟันมือเดียวว่าเลยตัดผมมือเดียว <laughs> เวลาว่างครับมาละขึ้นน้อยครับ ตกแรงมาตัดผมอ่ะ ในการ โสดและซิงครับสนใจจีบได้ทักได้ครับน็อตตี้ บาร์เบอร์ เอาสิ หน้าตาบ่สนถึกใจเอาเลยว่าตีวะ <laughs> เรียบร้อยครับผมเบิดพอดี สดสวดจังหน่อย หนาสิบรุษเศร้าหาครับ มีนาพรไหมครับผม ทีนี้สวัสดีครับ